แนวคิดของรถยนต์ไฟฟ้า อี วี แบบ swap แบตเตอรี่ได้
ครับ
ถอดเปลี่ยนได้ไม่ต้องจอดรอชาร์จ
ครับ
จะสำเร็จได้ต้องมีคนร่วมด้วยเยอะๆ
ใช่ครับ
ตอนนี้ CATL บอกว่ามีผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ถึง ห้า รายในจีน
ครับ
และรถยนต์ในจีนกว่า สิบรุ่น
สิบรุ่น
ที่ support ระบบ swap แบตเตอรี่นี้
อืม
ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ โอ้ อันนี้คือแสดงว่าก่อร่างสร้างตัวแล้วนะ
ครับ
อ่านะฮะ ตอนนี้ก็คือไอตัว swap แบตเตอรี่เนี่ยที่ CATL นำเสนอขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระบบ
ครับ
Choco SEB คือ Chocolate Swapping Electric Block
ชอบเลย
อ่า
กินช็อกโกแลต
เหมือนช็อกโกแลตมาเวลาเราซื้อช็อกโกแลตมามันแบ่งเป็นบล็อกๆไอตัวนี้ก็แบตเตอรี่มันก็จะเป็นก้อนๆบล็อกๆแล้วก็
อ่าฮะ อ่าถูกเพราะว่า
ถอดเข้าถอดออก
เพราะว่าเท่าที่ดูในรายงานข่าวเนี่ยครับ บอกว่าตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยจะมีถูกแบ่งเป็นสองรุ่น
ฮะ ใช่ครับ
ในการที่จะทำ swap ได้เนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือเป็น ยี่สิบ กับ ยี่สิบห้า
ครับ
ซึ่ง ยี่สิบ บล็อกกับ ยี่สิบห้า บล็อกก็คือไซส์ที่มันต่างกัน
ใช่
มาใน ยี่สิบ บล็อกจะเป็น แอล เอฟ พี ขนาด สี่สิบสอง กิโลวัตต์อาว
อืม
เพื่อให้วิ่งได้ระยะทางประมาณสัก range ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร
ครับ
อ่าในขณะที่ แอล เอฟ พี ในรุ่น ยี่สิบห้า เนี่ย ยี่สิบห้า บล็อกเนี่ย
ครับ
จะเป็นแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ขนาด ห้าสิบหก กิโลวัตต์อาว
ครับผม
ก็จะ range ระยะทางขึ้นไปสูงขึ้นไปเป็น ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ครับผม
นะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะไปบวกผนวกกับรถยนต์ที่ใช้ที่บอกว่ามีถึง
ห้า
ห้า แบรนด์สิบรุ่นเนี่ย
ห้ายี่ห้อมีใครบ้าง
โอ้โห
นี่นี่
ใช้ใช้ไม่จะบอกว่าใช้ใช้คำนี้มาถามปุ๊บผมหันกลับไปถามพี่หลามครับ
ฮะ
พี่ออกเสียงหน่อย
ยี่ห้อแรกนะ เอฟ เอ ดับเบิลยู หงกี่
อ่านี่ต้องเนี่ยต้องให้ระดับอ่า
แต่จริง
ผู้ชำนาญเรื่องภาษา
แต่จริงถ้าให้ผมออกเสียงจริงๆเลยแบบคนจีนเลยนะ
ครับ ครับ
ยาฟ้าวหงกี่
อ่าโอเคโอเค
เอฟ เอ ดับเบิลยู นี่คือยาฟ้าวเป็นเหมือนทางเหนือเราอะยาฟ้าวไป <laughs> คืออย่ารีบไปค่อยๆไปอย่าฟ้าว <laughs> อ่าหนึ่งอันแล้วหนึ่งยี่ห้ออีกหนึ่งยี่ห้อครับฉางอันออโต้อันนี้เรารู้จักกันดี
ครับ อ่าโต้ครับก็มีหลายๆรุ่นในหลายๆโมเดลนะฮะ
นะฮะ ฮะอีกอันหนึ่งคือ บี เอ ไอ ซี
ครับ
อันนี้คล้ายๆแซกเราออกเสียงว่าแบกได้ไหม
คล้ายๆครับ ก็น่าจะได้
แบกกรุ๊ปนะนะฮะอีกอันหนึ่งคือเชอรี่ออโต้
นะฮะ ครับ
แล้วก็ จี เอ ซี Group อุ้ยอันนี้ก็คุ้นเคย
ครับ เจซี จะคุณนะไอออนบ้านเราพูดไหนไอออน
นะฮะ แบ่งออกเป็นสิบรุ่นด้วยกัน
ครับ
นะครับอย่างทางหงกี่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เเขาจะมีรุ่น อี เอส เจ็ด
อ่าฮะ
อันนี้เป็นซีดาน B segment
ครับ
นะฮะที่จะใส่กับแบตเตอรี่ Choco SEB ตัวนี้ได้
ครับ
ฉางอันก็จะมี ขี้หยวน
ขี้หยวน เอ ศูนย์ ห้าเอศูนย์
เอ ศูนย์ห้า
เจ็ด
จริงๆมันต้องชี่นะ แต่มันสะกดด้วยตัว Q
คี คีคีคี
อ่า ชี่หยวน
คีคีคีหยวนออกเสียง
เอศูนย์ เจ็ด อ่านะฮะ
หรือมี ดีพอ เอส แอล ศูนย์ สามที่เป็น
ใช่แล้ว
ซีดานสไตล์สปอร์ตก็จะมีนะ
ครับผมครับผม
หรือฝั่ง บี เอ ไอ ซี Group เนี่ย
ฮะ
ก็จะมีรถในตระกูล
แบรนด์ที่ชื่อว่า Arcfox
อ่า
Arcfox นี่ก็เป็นรถแบบทรงแบบเหลี่ยมๆใหญ่ๆประหลาดๆหน่อย
อืม
Arcfox เดินเจอในงานเหมือนกัน
ครับ
นะแต่แบบว่ามันไม่ไม่ได้มาบ้านเราเลยไม่คุ้น
ครับ
แล้วก็ Chery Auto ก็คือตัว iCar วี ยี่สิบสาม
อ่าครับยี่สิบสาม
เฮ้ยตัวนี้ถ้ามาเมืองไทยแล้วเราไม่มีสถานี swap อ่ะทำไงอ่ะ
ต้องเป็น swap ไหม
หรือว่า Chery เขาต้องมาทำสถานี swap ที่บ้านเรา
ไม่ไม่ swap
ทำโชว์
เพราะถ้าทำต้องมีให้ครบพี่เพราะว่าการ swap ได้เนี่ยพี่ต้องมีรถอ่าเยอะ
เออ แต่มันไม่เยอะไงอันนี้มันไม่เยอะ
แล้วเพราะไม่งั้นเนี่ยปัญหาของสถานี swap
ครับ
อ่าปัญหาการก่อสร้างสถานี
ใช่
มันจะไม่คุ้ม
โอ้ยใช้ได้หลายรุ่นเพราะว่าทางฝั่ง จี เอ ทีเจ
ครับ
ซี ก็ร่วมด้วย
ครับ
Ion ยู ที ก็ใช้ได้
อ่า
อ่า
ไอออน วี อย่างเงี้ยก็มี
Ion V ก็ใช้ได้ Ion อาร์ ที ก็ใช้ได้โอ้โหหลายรุ่นเลย
ครับ อือฮึ
นะฮะซึ่งไอ้แบตเตอรี่แบบนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าแบบ มันได้รับความนิยมขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้แบบ
ครับ
ราคารถก็เปลี่ยนไปนะเพราะเวลาเราซื้อเนี่ย เราซื้อแต่ตัวรถเราไม่ได้ซื้อแบตเตอรี่
อืม
รถจะราคาถูกลง
แต่ก็ต้องไปซื้อแยกไงพี่ต้องไปซื้อแยกซื้อแบตเตอรี่
แต่เราต้องไปเช่าแบตเตอรี่ไม่ได้ซื้อ
อือฮึ
เราต้องไปเช่าใช้แบตเตอรี่ซึ่งเราต้องไปเสียค่าใช้จ่ายรายเดือนแทน
ครับ
เพราะว่าแบตเตอรี่เวลาเราไปเปลี่ยน swap ใน
อืม
ในตู้ swap เนี่ย มันเอาแบตลูกไหนมาใส่ให้เราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปโวยไม่ต้องไปโวยวายว่าแบบเฮ้ยแบตเก่าแบตใหม่อะไรเงี้ย
ครับ
คุณเสียค่าเช่าแล้วคุณไม่ได้เป็นเจ้าของแบตสักลูกหนึ่งอ่ะ
อืม
คุณก็เลยไม่ต้องไปยุ่งกับแบตว่ามันจะเก่าจะใหม่
อื
ก็ใช้ไป
ม
ไม่ดีก็มาถอดเปลี่ยน
ครับ
นะฮะเปลี่ยนใหม่ก็ได้อันใหม่ไปก็ดีไป
ครับ
เออ นะฮะแต่ว่าราคารถจะถูกลงแต่คุณต้องมาเสียค่าเช่าใช้รายเดือน
อือฮึ
นะฮะแล้วก็เอ๊ะเวลาเปลี่ยนแบตเนี่ย ถ้าเสียค่าเช่าใช้แล้วอะ แบตลูกนั้นก็ไม่ต้องเสียค่าชาร์จแล้วถูกไหม
ไม่เสียดิรวมแล้ว
ก็แบตเต็มมาแล้วใช่ไหมก็รวมค่าชาร์จไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เออ ถ้าเทียบกับค่าชาร์จ
ครับ
กับค่าเช่า ถ้ามันไม่ต่างกันมาก มันก็อาจจะคุ้มถูกไหม
อืม
ใช่ไหมสมมติทุกวันนี้เราเราใช้แบตเตอรี่อยู่เดือนละเท่าไหร่
ครับเนี่ย
สองสามพันบาทค่าชาร์จ
ครับ
ใช่ไหมคนส่วนใหญ่ ถ้าสมมติตีเพิ่มขึ้นไปอีกสักเท่าตัว เป็นค่าเช่าแบตเตอรี่ใช้เดือนละ หกพัน บาท
อือฮึ
คุ้มไหม
ไม่คุ้ม
อุ้ยแต่พี่ไม่ต้องเสียกิโลวัตต์ละหมื่นนะ พี่ซื้อรถถูกลง สี่ห้าแสนบาทนะ
ต้องดูไง
รถห้าสิบกิโลวัตต์นี้พี่หายไปห้าแสนนะ
ไม่ ประเด็นต้องดูท้ายสุดต้องดูครับว่าถ้าอย่างเงี้ยโมเดลเนี้ยมาในเมืองจีนมันคุ้มเพราะว่าหนึ่ง
เออ เออ
จำนวนรถปริมาณราคารถเขาปริมาณรถที่มีมาก
อ่า อ่า ถูก
การใช้งานที่เยอะ
ไม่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 เอาลงทุนไม่เอาคนลงทุนดิ
ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกำลังคิดถึงคนธรรมดาทั่วไปก่อนนี้
เอาเอาคนใช้เนี่ยถ้าแบบ
คนใช้อ่ะ
แทนที่เราซื้อรถถูกลงห้าแสน แล้วเราไปจ่ายค่าแบตเตอรี่รายเดือนเดือนละ หกพัน บาทเนี้ยหรือหมื่นหนึ่ง
คือถ้ามันถูกอย่างพี่ว่า มันคุ้ม
พี่ว่าคุ้มเนี่ย
คุ้มอะแต่แต่คำถามคุณผู้ชม เมืองไทยทำได้เหรอ ถูกอย่างที่ว่า
ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง ไม่รู้
<laughs> ตัวเลขเนี้ยถึงบอกถึงบอกท้ายสุดแล้วต้องมานั่งดูครับ
อ้าวเกิดเกิดวันใดวันหนึ่งทุกคันที่ ขายขายอยู่ในบ้านเราอ่ะ
อ่าฮะ
มันเป็นแบตเตอรี่ที่มันถอดได้แบบไอ้ช็อกโกแลตนี่หมดเลยมันก็พร้อมเลยไง
อ่าฮะ
ช่วงแรกๆเขาอาจจะปล่อยมาแล้วไม่มี swap ก่อนแต่ว่ามันมาแล้วไงไอ้แบตเตอรี่มันมาแล้วพอถึงวันก็ไปเปิดใต้ฝาท้องดูเอ้ย
อืม ครับ
ถอดเปลี่ยนได้นี่หว่าเออ
แต่ท้ายสุดแล้วอ่ะมันมันก็ไม่ได้ลดไงถ้าถ้าบอกว่าพี่บอกอย่างเงี้ย
อันนั้นซื้อแบตไปแล้ว
คือคนแรกก็ซื้อแบบไปแล้วก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ผลในเรื่องของราคารถที่ถูกลง
ใช่ เอองั้น
มันต้องรวมทั้งหมดอ่ะ
งั้นเลิกเลิกทุกอย่างเลิกยกเลิก <laughs> ปวดหัว
เอาว่ามันเป็นมันเป็นแนวคิดครับ
คิดคิดแล้วปวดหัว
ทุกอย่าง มันต้องอะไรมันต้องประสบความสำเร็จทั้ง ผู้ผลิตบวกกับผู้ใช้ทั้งสองแง่สองด้าน
ครับ
ซึ่งมันยังเป็นคำถามที่ยัง
แล้วมันจะประสบความสำเร็จไงถ้ามันยังไม่ได้เริ่มต้น
มันเป็นคำถามที่ยังต้องคิดนะตรงนี้
มันเหมือนมันเหมือนคนจะเปิดร้านขายของอ่ะแล้วแล้วบอกว่าเปิดแล้วจะขายได้ไหมก็มึงยังไม่เปิดเนี่ยมึงจะรู้ได้ไงมันขายได้ไม่ได้ นะไก่กับไข่อ่ะ
รอ ต้องรอติดตามชมครับในเรื่องนี้
<laughs>